สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวอีกเช่นเดิมนะครับผม โอ้ เดี๋ยวพามาชมเจ้าคันนี้ครับผม เขาบอกว่าร้อนกว่าไฟครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวเก่า ตัวเก่าคลาสสิกครับตัวนี้ ยักษ์ใหญ่ในตำนาน สวัสดีครับ โชเฟอร์ครับผม ไปครับผม ใครๆ ก็รู้จักครับผม ร้อนกว่าไฟว่าอย่างนั้นผม เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟครับ เอาแค่ชื่อของเขานี่ ก็น่าชื่นชมแล้วครับ ไอ้หนุ่มไวไฟ ร้อนกว่าไฟครับตัวนี้ รุ่นเก่าแนวคลาสสิก ของเกษตรพัฒนาครับผม ดูกระจังหน้าครับผม ยังกับรถ 10 ล้อครับ ใหญ่มาก มาเก็บเกี่ยวข้าวแถวสนวนนางแก้วครับวันนี้ ผมอยู่ที่สนวนนางแก้วนะครับ ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูปากเกี่ยวเขาครับ เนิบๆ ครับ ร้อนกว่าไฟครับ ว่าอย่างนั้น จะร้อนไปไหนล่ะพี่ เดี๋ยวขึ้นวิ่งใหม่ครับ ครับ ชมไปได้การทำงานของเขาดิ ครับ ขออนุญาตทักทายไปกับ FC ของไอ้หนุ่มไวไฟด้วยนะครับ เนี่ย มาไปเต็มอิ่มเลยวันนี้ ท่านใดชื่นชอบทางด้านไอ้หนุ่มไวไฟ พามาชมกันใกล้ๆ ครับ โอ้ พื้นดินแถวนี้ข้างล่างแข็งดีครับผม ลมแต่ข้างบนครับ แต่ข้างล่างมันแข็งนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ดูที่เขาบดคันนาก่อนนะครับ เมื่อกี้บดคันนาเสร็จแล้วก็จะปีนเลยครับ นี่ครับ เทคนิคครับผม ตอนนี้เข้าวิ่งแคบนะครับ ครับ วิ่งแคบ ติดบ่อน้ำครับ ติดสระนะครับ พื้นนาค่อนข้างแคบครับ ไม่กว้างนะครับ ดู เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ ไอ้หนุ่มไวไฟ รุ่นนี้ร้อนกว่าไฟ ว่ากันอย่างนั้นนะครับ โอ้ ดูท่ออากาศเขานี่ เอกลักษณ์เขาครับ ใหญ่มาก เกษตรพัฒนานี่ เอาแบบจุใจเลยวันนี้ เต็มอิ่มเลย สำหรับ FC ที่ชื่นชอบด้านเกษตรพัฒนานะครับ จะเป็นไอ้หนุ่มไวไฟหรือว่าเจ้าช้างครับ เดี๋ยวเอาให้เต็มอิ่มเลยวันนี้ รถเกี่ยวและนวดข้าวของเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ ชื่อนี้ มีใครไหมที่ไม่รู้จัก ไม่น่าจะมีนะ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ FC ท่านใดชื่นชอบก็ อย่าลืมติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ จัดเต็มจัดเต็มช่วงนี้กระแสรถเกี่ยวครับ เพื่อนๆท่านใดชื่นชอบในด้านรถเกี่ยวข้าวนะครับ ติดตามในช่องของผมได้เลย จัดเสิร์ฟให้ของท่านได้ดูอย่างทุกวันอยู่แล้วครับ มาดูเล่นข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มข้าวทับกัน โอ้ ค่อนข้างรกครับตรงนี้ ติดกับร่มไม้ติดสาครับ อันนี้ต้นไม้ใหญ่นะครับ แบบต้นจบกครับ ใหญ่มาก สุดยอดสุดยอด ครับ ไอ้หนุ่มไวไฟรุ่นนี้ร้อนกว่าไฟ เอาแค่ชื่อเขาก็กินขาดแล้วผม น่าเกรงกลัวน่าเกรงขามมาก ชื่อเขานี่ ร้อนกว่าไฟว่าอย่างนั้นครับ จุใจ FC ของไอ้หนุ่มไวไฟเลยแบบนี้ คุณภาพครับ มีดาวอยู่ด้วย ถังอุ้มนี่ใหญ่มาก ก็น่าจะอุ้ม2 ตัน 5แล้วครับ แต่สไตล์เขานี่จะไม่เหมือนใครนะครับ เกษตรนี่ถังอุ้มเขานี่ จะมี โค้งด้านบนนะครับ มีรูปดาวอย่างนี้ครับ สไตล์เขาเนี่ยหนุ่มไวไฟ เดี๋ยวพาไปชมตอนที่แกหันวกกลับคืนนะครับ จะเป็นยังไง ข้าวตรงนี้ก็โอ้ ทั้งน้ำทั้ง ใบไม้ครับทั้งกิ่งไม้ ทั้งล้มทับกันนะครับ ดูครับเขาจะดันไปยังไง ต้นไม้อย่างนี้ก็มีครับ ต้นไส้ปลาไหลนะครับนี้ ภาษาไทยกลางเขาเรียกอะไรครับผมไม่รู้ครับคือบ้านผมเรียกต้นไส้ปลาไหลนะ ไอ้หนุ่มไวไฟร้อนกว่าไฟว่ากันอย่างนั้นครับ จุใจ FC ของไอ้หนุ่มไวไฟแน่นอนคลิปนี้ ผมมองมาเห็นแต่ไกลเลยเมื่อกี้ขี่รถผ่านมาประมาณ500 เมตรครับโอ้มองเข้ามาเจอเลย สีแดงแดงเหลืองเหลืองอย่างนี้ครับไม่น่าจะเป็นใครไปได้ครับ ไม่ช้างก็หนุ่มไวไฟนี่แหละครับสองอย่างนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับตีรถกลับมาแล้ว หักเหลี่ยมแบบ สไตล์คลาสสิกครับผมเก็บมุมหักเหลี่ยมมา วิ่งนาค่อนข้างแคบครับ กว้างไม่ถึง น่าจะประมาณ10 กว่าเมตรครับ เดี๋ยวชมใกล้ๆครับผม มาแล้วมาแล้ว ไอ้หนุ่มไวไฟร้อนกว่าไฟ เอาแต่ชื่อก็ น่าจับตามองแล้ว มาดูกันใกล้ๆครับ มาดูครับการเก็บของเขา มันจะรกๆนะครับ จะมีปัญหาอะไรไหม มันสบายๆนะครับผม ครับ โชเฟอร์ครับผม ระวังกิ่งไม้นะครับ ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ เสียงเขานิ่มๆครับ สไตล์เขาเนี่ย JO 8C เทอร์โบ ก็น่าจะประมาณ 260 แรงม้าครับ เนิบๆ เครื่องยนต์ยอดนิยม คลาสสิก คลาสสิก เสียงทุ้มๆแบบนี้ไม่น่าจะเป็นใครไปได้ครับผม JO 8C แน่นอน ฝาแบนๆนี่ ต้องเขาแล้วครับ ขวัญใจรถเกี่ยวข้าว เป็นของฮีโน่นะครับผม JO 8C พร้อมเทอร์โบ นี่ครับ เทคนิคของแต่ละโชเฟอร์แต่ละท่านครับ จะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความคล่องความถนัดของเขาครับ สไตล์ของไอ้หนุ่มไวไฟนี่ control เดินหน้าเดินหลังนี่ จะอยู่ตรงกลางครับ ตรงกลางคนขับเลยนะครับ แต่สังเกตนะเพื่อนๆ จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ control เขา เก็บข้าวเนี่ยสุดยอดครับ น้ำมันไฮดรอลิกใช้เบอร์ 68 นะครับ ปั๊มเขาก็น่าจะเป็นปั๊มแฝดครับ อยู่ด้านเดียวกัน ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกของ ยี่ห้ออื่นก็จะเป็นว่าอยู่ซ้ายขวานะครับ แต่อันนี้เขาจะอยู่ด้านเดียวกันเลย อยู่ด้านขวานะครับ จะอยู่คู่กัน เขาเรียกปั๊มอะไร ปั๊มแฝดหรือเปล่าครับ มันอยู่ใกล้กันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบเรื่องสเปครถเท่าไหร่ครับ ก็ส่วนมากจะถ่ายวิธีการทำงานนะผม ลักษณะการขับการ control ของโชเฟอร์ครับ ผมจะถ่ายไปในให้ชมในด้านนั้นนะครับ ส่วนสเปครถผมอาจจะยังไม่ค่อยมีข้อมูลครับผม อาจจะยังไม่เก่งนะครับเพื่อนๆ วิ่งนี้ก็ประมาณสัก 2 งานได้ครับ ไม่ถึง 5 นาทีแล้วสไตล์เขานี่ แต่อันนี้เขาดันน้ำเนิบครับ เน้นคุณภาพครับ เจ้าของนาทำนาแต่ละปีนี่กว่าจะได้ข้าวก็ต้อง โอ้ใช้ความพยายามครับผม ค่าปุ๋ยค่ายาก็แพง ค่าน้ำมันรถก็แพงครับ ข้าวที่ได้ก็ต้องเก็บเกี่ยวให้คุ้มค่าครับ ผลผลิตนี่ ต้องเอาให้คุ้มครับ ทุกหน่วยทุกเม็ดนี่ต้อง ใช้ความ ระมัดระวังครับ ไม่ใช่ว่าขับเหยียบเอาเหยียบเอาไม่ใช่ครับ ข้าวทุกเม็ดนี่มีค่าหมดนะครับผม สู้ๆกันต่อไปครับผมชาวนา ไอ้หนุ่มไวไฟ ชื่อนี้ใครจะไม่รู้จัก ดูช่วงล่างเขาครับ ใหญ่มาก roller กี่ตัวน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 roller น่าจะ11ตัวครับ carrier บนมี2ตัวครับผม ตีนแท็กก็ หักไปบ้างครับบางส่วน สุดจัดครับผม ชื่อเขานี่น่าเกรงขามมาก ไอ้หนุ่มไวไฟร้อนกว่าไฟว่ากันอย่างนั้นนะครับโอ้ โหเก็บใต้ร่มไม้แล้ว ก็เกือบจะเสร็จแล้วครับผมวิ่งนี้ ไวไฟ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับผมวิ่งนานี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ก็จะขอลาเพื่อนๆไปกับภาพนี้เลยนะครับ กับเจ้าหนุ่มไวไฟนี่ หอมปากหอมคอครับวันนี้ ครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หรือว่ากดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อให้กำลังใจ ในช่องของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ลาไปกับภาพนี้เลยนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ รุ่นนี้ร้อนกว่าไฟครับผม สวัสดีครับ